พวกเราคือแก๊งชินจัง
แก๊งชินจัง ออกมาแล้วเหรอ พี่ต้องขอโทษน้องหลายๆ เด้อ ที่พี่ต้องปิดบังน้องมาตลอด
ผมร้อยตำรวจเอกฟอร์ด จากเดอะเรนเจอร์ครับ
ทำไมต้องหลอกกันด้วย มันเสียความรู้สึกรู้ไหม
โธ่ นึกว่าจะน่า
Ford Ranger กระบะนิรภัยคันแกร่ง
ทุเรียนครับ ทุเรียน
คู่ลุย คู่ชีวิต